พี่คิดนะคะกะปกติกะมีงานประจำเฮ็ดอยู่เทิงเทิงสามีเทิงภรรยานี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่แบบ เอ่อยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าเนาะ ด้วยความดูของคุณสามี
ครับ
<laughs> ก็เลยว่าหาแนวมาเฮ็ดนะคะไปพ้อแพะเนาะ
ครับ
จากเราไปศึกษามาแต่ไสดอกค่ะ เราไปเห็นหมู่เลี้ยง เราก็เลยชวน
ครับ
แม่เลี้ยงแพะบ่อันผู้นี้ก็ ใจง่ายเนาะ แฟนพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำนะคะ ก็เลยอ้าวตกลงปลงใจว่าอ้าวเลี้ยงก็เลี้ยงค่ะ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่บ้านวังอ้อครับตำบลหัวดอน อำเภอเขืองในครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้มาเยี่ยมชมการเลี้ยงแพะของหมอนิกนะครับพี่หมอนิกกับพี่คิดเพิ่นนะครับ เลี้ยงมาปีกว่าๆครับผม ก็เป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่สนใจ ในการเลี้ยงแพะนะครับจะนำแนวทางการเลี้ยงนะครับ รูปแบบการเลี้ยงนะครับการจัดการการดูแลต่างๆนะครับ ช่องทางการตลาดครับเลี้ยงแล้วเพิ่นไปขายไสนะครับ พี่น้องจะรับชมนำกันนะครับ ไปครับติดตามรับชมกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ผู้หญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อ่าชื่อพี่คิดนะคะกะปกติกะมีงานประจำเฮ็ดอยู่เทิงเทิงสามีเทิงภรรยานี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่แบบ เอ่อยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าเนาะ ด้วยความดูของคุณสามี
ครับ
<laughs> ก็เลยว่าหาแนวมาเฮ็ดนะคะ โดยจะได้เป็นการฆ่าเวลานำแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะได้มีแนวเฮ็ดนำค่ะ ก็เลย
ครับ
อ่าไปลองหา เราก็เลยไปพ้อแพะเนาะ
ครับ
จากเราไปศึกษามาแต่ไสดอกค่ะ เราไปเห็นหมู่เลี้ยง เราก็เลยชวน
ครับ
แม่เลี้ยงแพะบ่อันผู้นี้ก็ ใจง่ายเนาะ แฟนพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำนะคะ ก็เลยอ้าวตกลงปลงใจว่าอ้าวเลี้ยงก็เลี้ยงค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตขึ้นบนโรงเรือนนะครับเนาะเพื่อทายน้องๆแพะให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันครับผมติดตามครับครับพี่คิดเห็นข้อดีในแพะจังไดครับจะนำแพะเข้ามาเลี้ยงครับผม
ค่ะ อ๋อแพะนี่เลี้ยงง่ายค่ะ ดูแลง่ายนำแล้วก็ต้นทุนในการซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขาบ่ได้แพงคืองัวเนาะ
ครับ
สำหรับคนที่ทุนบ่หลายนะคะ แต่ว่าอาจจะมีมีเพิ่มแน่ก็คือการต้องเฮ็ดโรงเรือนให้เขานั่นแหละ
ครับ
นะคะ ข้อดีของเขาคือเขาราคาบ่แพงแล้วก็เขาใหญ่ไว ออกลูกไวเนาะปีหนึ่งก็ เอ่อได้สองได้สองเทื่อเนาะค่ะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะแฝดหลายนะคะ
อื มครับ
อันนี้เลี้ยงได้ปีกว่าๆก็ขยาย <laughs> สองสามเท่าแล้วมั้ง
ครับพี่เริ่มต้นจากตัวครับพี่
อ่าแม่พันธุ์ห้าโตค่ะ
ครับ
หาตัวนี้เป็นเป็นบ่อเลือดผสม
อ่าตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะพี่เนาะ
ค่ะ เป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเลือดผสมค่ะ พี่เลโอ
ครับ
เลโอรูปหล่อ
ครับผม
น้ำหนักหนาน่าจะหลายเติบอยู่ค่ะ
อ่าเริ่มไม่ไหม้นี่เป็นแม่ท้องหรือแม่สาวจังไดพี่
อ๋อ
แม่สาวเลยครับเล็ก
แม่สาวหมดเลยค่ะ
เป็นแม่สาวนะครับเนาะอ่านะครับต่อไปก็อยากนำข้อมูลไปฝากเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจอยากเลี้ยงแพะนะครับการเตรียมการนะครับในแนวคิดของพี่คิดนะครับเนาะเขาควรเตรียมความพร้อมเรื่องใดไว้แน่ครับพี่
อ่าข้อแรกที่ต้องอีหลีเลยก็คือต้องมีความฮักกับแพะนำนะคะถ้าบ่ฮักก็จะเกิดความเบื่อหน่ายความยุ่งยากในปัญหายุ่มยิ้มยิ้มแหละนะคะ
ครับ
พอฮักแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของอ่าอาหาร
ครับ
อ่าแหล่งอาหารของเพิ่นว่ามีเพียงพอบ่นะคะโรงเรือนแล้วก็เวลานำนะคะต้องมีเวลาจัดการเวลาเรื่อง สามารถที่จะดูแลเพิ่นได้นำค่ะ
ครับ เรื่องของอาหารนี่มีส่วนสำคัญบ่พี่
โอ้สำคัญค่ะ แต่อาหารกินบ่พอนี่เดี๋ยวก็จ่อยแห้งนะคะ เดี๋ยวก็มีสารพัดโรคนะคะ
ครับ
เอ่อส่วนมากเวลาส่วนมากเขาจะใส่ไปกับการกินกับนอนเว้นเนาะ
อืม
อ่าถ้าเขากินบ่พอนะคะโรคต่างๆก็จะตามมาหลายอย่างล่ะการมีพื้นที่สำหรับที่จะปลูกหญ้าก็เป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่า
ครับ
แพะนี่ค่อนข้างจะกินหลายนะคะ เขากินอยู่เบิดมื้อเนาะ
ครับ
เขากินอยู่เบิดมื้อถ้าอาหารเขาบ่พอเขาก็ต้องหาอาหารเสริมซึ่งก็หมายถึงต้นทุนที่มันต้องเพิ่มขึ้นหลายนะคะ
ครับ
อ่า หญ้าเขาก็กินได้หลากหลายนะคะ
ครับ
อ่า ต้นที่ปลูกอยู่นะคะ ที่เอ่อปีนี้เราปลูกไว้ก็จะมีหยังคือว่า จินนี่ มีจินนี่ มีหญ้าหวาน
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะ ปลูกไว้นะคะ
ครับ
อ่าลองเอาแพงโกลามาลงบ่รอด
ครับโอ้น้องส้นงานนะครับโทษครับผมอ่าเดี๋ยวนะครับเด้อ อ่า
เอานี่นี่
อ่า ผู้ใดมีพื้นที่เนี่ยก็ควรปลูกหญ้าไว้นำเนาะพี่เนาะ
แมนค่ะแมน
ครับ
แต่ที่เป็นสอบ มันเป็นคือใบใหม่
อืม
ครับอืมกินใบไม้ได้หลากหลายเนาะพี่เนาะ
ผักกระถินใบกระถิน
ครับ
แหนแหนอันนี้ก็เนาะ
หินตามที่ครับ
ครับ
ตามตามที่เป็นตัดใบตัดยังถิ่มเขาก็ไปเก็บ
อ๋อ
ลดต้นทุนมา
ได้คือกันเนาะพี่เนาะ
กินได้
ครับ อ่ะต่อไปเนาะพี่เนาะแนวทางที่เฮาว่างไว้นะครับสำหรับแพะนะครับเพื่ออ่าทุกคนก็เริ่มด้วยใจรักต่อไปมันก็จะเป็นอาชีพเนาะพี่เนาะเฮาว่างไว้จังใดครับแนวทางการสร้างอาชีพกับแพะครับผม
อืม พี่ก็อยากจะขยายล่ะค่ะ ขยายพันธุ์ขยายโรงเรือนแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะเชิญชวนพี่น้องแถวๆใกล้ๆเนี่ยนะคะ
ครับ
พี่น้องในในเขตบ้านวังอ้อในตำบลหัวดอนนี่แหละ มาซอยกันนะคะอ่าเลี้ยงเพื่อที่จะเปิดตลาดเนาะให้มันอยู่ใกล้บ้านเฮาเพราะว่า
ครับ อืม
จากการศึกษาข้อมูลเนาะค่ะ ตลาดแพะยังอีกไกลนะคะแล้วก็ตอนนี้ราคากำลังพุ่งนะคะ
ครับ
ราคากำลังขึ้นตอนนี้แตะอยู่ร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบเนี่ยนะคะสำหรับ
อืม ครับ
คุณเล็กเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ที่สูงเลยแหละนะคะ แล้วก็โดยความที่แพะเขา เขาให้ลูกเร็ว เขาขยายพันธุ์เร็วนะคะ
อืม ครับ
โอกาสที่เราจะได้ทุนคืนก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะ แล้วก็อัตราการสูญเสียเนาะค่ะ อย่างถ้าเราเลี้ยงงัวเนาะซื้อมาตัวละเจ็ดแปดหมื่น
ครับ
เป็นลำปีจะกินตายเทื่อนึงก็เบิดไปล่ะนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะระบาดในพื้นที่บ้านเรานะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเว้าถึงบ่อยากเพิ่นตายแต่ถ้าเว้าถึงว่าถ้าถ้าแพะตัวนึงเพิ่นเกิดเกิดบ่แข็งแรงหรือเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ย ความสูญเสียเพิ่นก็หลักพันนะคะ
ครับ
มันก็บ่ได้หลายปานนั้นเนาะ มันก็บ่ได้ถึงขนาดหลักหมื่นเราก็ยังมีแรงที่จะสู้ต่ออยู่นะคะ
อืม ครับ ครับผม ต่อไปเนาะพี่แถวอำเภอเขื่องในเฮาเนาะพี่เนาะอ่าตลาดถือว่าตลาดการค้าขายแพะนี่ถือว่า พอไปพอมาบ่ครับพี่
จากที่เบิ่งหมู่เบิ่งฝูงนะคะ จากในกลุ่มเนี่ย ตอนนี้ก็คนเริ่มเลี้ยงหลายขึ้นนะคะ ขยายหลายขึ้น แล้วก็มีหลาย มีฟาร์มใหญ่เกิดขึ้นหลายๆฟาร์มเนาะ
ครับ
อย่างของทางทาซาร่าเนี่ยก็จะมีฟาร์มใหญ่อยู่อีกฟาร์มหนึ่ง
ครับ
ฟาร์มหัวหน้าชูวิทย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ในเครื่องในก็จะมี ที่ที่เห็นก็ เอ่อของท่านหยังก็บ้านไร่ชายพี่เนาะที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งที่เพิ่น เอ่อรับซื้อแพะเป็นเป็นเป็นกลุ่มที่รับซื้อแพะ
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นสมาชิกกลุ่มเพิ่นอยู่นะคะ ส่วนในเอ่อกลุ่มสหกรณ์เนาะก็จะมีกลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงแพะเนาะซึ่งเอ่อหมอนี่เองเราก็ไปเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วล่ะนะคะ
ครับ
ก็รอฟังข่าวก็คอยติดตามข่าวเพิ่นก็จะส่งข่าวการตลาดความเคลื่อนไหว อ่าราคานะคะ ซึ่งกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างจะน่าฮักดูแลกันดีแพะไผบ่สำบายถามการเฮ็ดจั่งใดนะคะ
อืม
บางคนก็จะให้ความรู้เรื่องการใส่ยูกใส่ยา
ครับ
ใส่ยาจั่งใดจั่งจะถูกเอ่อบ่อันตรายต่อแพะ เพราะบางเทื่อใส่ยาเกินขนาดก็ก็เฮ็ดให้แพะเราตายได้คือกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า ครับ โทษนะครับ ภาพบางที่บ่นิ่งครับน้องๆเพิ่นน่ารักซนมากๆเลยเนาะครับเนาะ ตามธรรมชาติของเพิ่นต่อไปเนาะพี่อ่าอยากฝากไปถึงเพื่อนๆเกษตรกรเนาะอ่าทั้งมือใหม่ที่เลี้ยงอยู่นะครับอ่าสิ่งที่เฮาข้อเสียของแพะนะครับ
แต่ละตัว
สิ่งที่เฮาต้องเรียนรู้นะครับ สิ่งที่เฮาต้องป้องกันมีหยังแหน่ครับพี่พี่คิดครับ
อืม ค่ะหนึ่งเรื่องอาหารนะคะ เรื่องอาหารก็ต้องเพียงพอสำหรับเพิ่นเนาะ
ครับ
เรื่องโรงเรือนต้องแห้งนะคะ เรามักแห้งๆเราบ่มักอยู่กับหม้องที่มันจืดๆสกปรกนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าส่วนมันเกิดพื้นเปียกเนี่ยเราจะขึ้นมาง่อยเรื่องสุขภาพเนาะเรื่องพยาธินะคะ โปรแกรมการถ่ายพยาธินะคะก็ต้องดูแล เอ่อ อ่าวัคซีนนะคะ แต่ว่าอยู่นี่บ่ทันได้ให้วัคซีนจักเทื่อนะคะ
ครับ
ก็ก็เรียนรู้ไปนำเรื่อยๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็เพิ่งเลี้ยงได้บ่ทันได้พอสองปีเนาะค่ะ
ครับ
บางบางเทื่อก็บ่แม่นว่าบ่มีปัญหาเนาะบางเทื่อออกมาอย่างรอบเมื่อกี้เนี่ยออกมาแฝดสามนะคะ
ครับ
ตัวหนึ่งตัวตัวหน่อย เอ่อออกมาล่าสุดนี่ก็ ตาบอดเนาะตาบอดร่างกายบ่แข็งแรงแล้วก็กินนมบ่ทันหมู่คราวหนึ่งเพิ่นก็ตายค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นความสูญเสียเนาะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาความดื้อนะ
อืม
อ่า ตาข่ายที่เฮาใส่เฮ็ดหัวข้างข้างล่างอะค่ะ
ครับ
ส่วนมากเพิ่นจะมาเอาเขาไปขัด เอาข้อไปขัดแล้วออกบ่ได้
อ๋อ ครับ
ถ้าบ่มีคนอยู่คนเบิ่งหรือว่าบ่ได้ระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะเฮ็ดให้เกิดการสูญเสียได้คือกันข้อขัดโดนๆก็ตายคือกันล่ะค่ะ
ครับ เพิ่นเพิ่นสุกซนนะครับธรรมชาติของเพิ่นนะครับ
โอ้เนี่ยดูค่ะนี่นี่
<laughs> ท้ายนี่บ่นิ่งเลยครับ
เออไม่มีตัวไหนนิ่งเลยมีแต่ตัวดื้อๆค่ะ
โอ้แต่ว่าแพะพี่เพิ่น แพะพี่เพิ่นถือว่าสวยอยู่ครับแสดงว่าเพิ่นใส่ใจดีอยู่ อาการที่นำพ่อพันธุ์นะครับอ่าเลือดสูงขึ้นมาเนาะครับเนาะอ่าหรือพอที่มีคุณภาพขึ้นมานะครับ มันมีข้อดีต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงจังไดครับพี่
เอ่อถ้าพ่อพันธุ์ดีนะคะ การจ่ายลูกของเพิ่นจะออกมาโตใหญ่แข็งแรงนะคะ
ครับ
อ่าสังเกตได้ชัดนะคะอยู่นี่มันจะมีเอ่อแพะพันธุ์ผสมที่รับมาจากอ่าทางทางสิรินธรเนาะจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ
ครับ ครับ
มาแล้วก็มาผสมกับอ่าพ่อพันธุ์ของเฮานะคะ
ครับ
ลูกออกมาก็เป็นลูกที่ดูดูแข็งแรงสวยงามนะคะ
อืม
ดูแข็งแรงแล้วก็ตัวใหญ่คิดว่าน่าจะตัวใหญ่กว่าแม่ทุกโตนะคะ
ครับ อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยฮะอย่างนี้ก็เป็นลูกผสมนะคะนี่
ครับ
โอ้ยเบาลูกเบา
<laughs> มันเชื่อมโยงไปถึงเวลาเฮาขายขึ้นสมมุติว่าขายขึ้นตาชั่งขึ้นกิโลจั่งซี้นำบ่ครับพี่
แม่นค่ะ เพราะว่าอ่ากิโลหลายเนาะกิโลหลายมันก็ได้เงินหลายแล้วเนาะ
ครับ
ง่ายๆตักกันง่ายๆเลยนะคะ
อื ม
เอ่อถ้ามันบ่แข็งแรงน้ำหนักหน่อยโอกาสที่แพะจะเสียชีวิตระหว่างขนส่งนะคะซึ่งซึ่งเอ่อพออยู่ในกลุ่มเขาก็จะรู้ว่าพ่อค้าเขาจะค่อนข้างจะจะให้ความสำคัญกับการเอาแพะตัวน้อยๆจ่อยๆไปขายเพราะเขามันตายระหว่างการขนส่งเขาจะบ่อยากมารับซื้อเขาอีกเลย
ครับ อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือแพะก็ต้องค่อนข้างจะมีคุณภาพค่ะ
ครับ
พระแข็งแรงจักหน่อยเขาก็มีน่าจะมีที่ปล่อยนะครับ
ครับ
ปล่อยเพิ่นมาเดินเรียน เอ่อตั้งแต่เขามี พวกไม้ พวกใบไม้พวกกระถินพวก ใบปงใบปลามาใบกล้วยจังซี่กินดีนะครับ
ครับ
เออแค่ก็สิได้เฮาก็สิบ่ได้เครียด เฮาค้างคอกไว้ดนนะครับ
อืม ครับ ที่ของพี่พื้นที่ของพี่หมอนะครับเนาะกับการเลี้ยงแพะนะครับโรงเรือนรวมทั้งแปลงปล่อยอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ คอกนี่ก็อยู่ประมาณ หกคูณหก
ครับ
ประมาณ สามสิบกว่าตาราง
ครับ
นะครับ แต่ก็พื้นที่ปล่อยนี่สิประมาณ ยี่สิบสามสิบตารางเมตร
ครับ
นะครับเพื่อ ให้เพิ่นมาย่างเล่นนะครับ
ที่พี่น้องมือใหม่กังวลสำหรับการเลี้ยงแพะเพราะว่าเลี้ยงแล้ว
ดู
บ้านเฮามีแต่งัวแต่ควายนะครับ ที่ตลาดการตลาดถือว่าบ้านเฮาสัมผัสถึงเข้าถึงได้ตัวแพะนะครับเฮาเลี้ยงแล้วนะครับ ช่องทางการขายเฮาไปเฮาสิไปขายไสครับพี่
ขายสายมันนี่แหละครับ
อืม
ไม่พอขายมันรับซื้อ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นทางกิโลเนี่ยครับ
อืม
แต่อีกช่องทางหนึ่งก็คือสำหรับสมาชิกหรือว่าพี่น้องเพิ่นอยากได้เห็นมาเห็นเพิ่นอยาก ได้ไปเรียกอ่า
เอาไปเลี้ยงอ่ะ
ครับ
มาขอแบ่งแม่พันธุ์นะครับ ไปจริงๆนะครับเมื่อก่อน
มันจะเป็นช่องทางหนึ่งเนาะอ่า
มันก็แบ่งเขาก็แบ่งให้ให้เมดอยู่ครับแล้วอีกอย่างหนึงก็คือ ก็มีการ ตลาดซื้อขายซื้อเดือนอยู่แล้วของสมาชิกผมอย่างเช่นสหกรณ์นี่นะครับ
อืม ครับ
สหกรณ์ภาพไก่แพะแกะ
ครับ
ปัญหาของเราคือตอนนี้แพะเราบ่พอขาย
ของ แค่ขายเลยครับมันบ่แม่นว่าเจ้า
<laughs> ครับ ครับผม
สิจะขายจะขายหลวนบ่พอมันบ่พอขาย
แพะไม่พอขายอันนี้ตัวเล็กเกินไปก็ขายยังไม่ได้
ครับผม อ่าเยี่ยมครับพี่นี่คือการดูแลเอาใส่ใจที่ดีของพี่สองคนเพิ่นเนาะครับเนาะพี่คิดกับพี่หมอ
หมอนิกค่ะ
หมอนิกเนาะครับเนาะถือว่าสุขภาพแพะเพิ่นก็โอเคเลยครับเบิ่งจากรูปร่างเบิ่งจากผิวพรรณของเพิ่นนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับก่อนจะลาก็ให้พี่ติดช่องทางการสื่อสารเพื่อพี่น้องสนใจอยากมาแบ่งปันไปเลี้ยงหรือว่าอยากสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูลการเลี้ยงนะพี่เนาะอ่าพี่ติดช่องทางไว้นะครับผม
เอ่อติดต่อมาบ้านวังอ้อก็ได้ค่ะถามหาฟาร์มแพะหมอนิกนะคะ
ครับ
อ่าบ้านวังอ้อตำบลหัวดอนนะคะ
ซื้อฟาร์ม
แล้วก็อ่าเดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรไปให้นะคะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์ สองห้าแปดหกแปดหนึ่งเก้านะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าสนใจจังใดก็ อ่าถ้าใครเป็นหมู่ใน Facebook นะคะก็ ขอหาได้ค่ะ Facebook ชื่อลาลินนะคะ
ครับ
ลาลินนะคะลองพิมพ์หาเบิ่งนะคะก็จะมีเรื่องเล่าวของน้องแพะน้องแกะน้องแพะนี่แหละค่ะเต็มไปหมดแล้วค่ะจนบ่ฮู้ว่าเป็น
ครับ
Facebook ของคนหรือของแพะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่ามื้อนี้ขอบคุณพี่หมอนิกนะครับกับพี่คิดนะครับหลายๆที่อ่ามาแบ่มาแบ่งปันข้อมูลหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะครับเนาะสำหรับพี่น้องเรากำลังสนใจในการเลี้ยงแพะอยู่นะครับ อ่ามื้อนี้ครับผมกับพี่สองคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสต่อไปครับสวัสดีครับผ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ม
บ๊าย